ลินจะ ทราบวันนี้ จะมารีวิวว่า
เราจะพามาชมว่าวยักษ์ งานชักว่าว เคาท์ดาวน์นะคะ นี่ โนโนโน มามา นี่นะคะ อืม โน่นนะคะ เต็มเลย ตึ๊บ
ของเล่น
อันนี้
เราจะเปิดคลิปให้ดูกันจบๆแบบจุกๆแบบไปอยู่โรงเรียนเลย
ตาดตาล แล้วแต่หน่วยงานนะคะ นี่เต็มเลย
พรุ่งนี้ถ่ายคลิปให้ดูเลย
ที่สนามช้างอารีนา ณบุรีรัมย์ เดี๋ยวพาเดินชม นี่นะคะ เขาจะเปิดงานพรุ่งนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา จะมีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สอง มกราคมนะคะ มาได้นะคะ คนไหนมาก็ ใส่หน้ากาก
อนามัย
ใช่ ป้องกันโควิด ด้วยนะคะ อ้าว เขาจะไปทางไหน ก็มาทางนี้ ว้าว สวย สวย นี่นะคะ อืม ตำบลเมืองโพ อ่า แล้วแต่ ตำบลนะคะ ชึบ
ดูนี่
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
ทุกคนดูนี่ค่ะ
ลายอะไรอ่ะ
ทุกคนดูนี่ ทุกคนดูนี่
มาทุกคนดูนี่ค่ะ ไอรีน present พรุ่งนี้ที่โรงเรียนไอรีนหัวเขียวก็จะมีงานอะไรคะ
งาน open house
งานคริสต์มาสค่ะ Open House ผ่านไปแล้วค่ะคุณ จะพาเดิน เรารักบุรีรัมย์
เฮ้ย คล้ายๆกับลิซ่า
นะคะลิซ่า เฮ้ยจริงด้วย ใช่ไหมคะ <laughs>
ไม่ใช่ เฮ้ยมันเหมือนลิซ่า
ใช่ไหม นี่ไง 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 ไม่เห็นเหรอ
เห็น
อ๋อ
เล่นด้วย
นี่ก็ด้วยนะคะ
ปีศาจ
อ่า ปีศาจ
นั่นไงปีศาจหมายถึงว่านั่นแหละปีศาจ
ชึบ ชึบ ชึบ
คือนะสวย
อ่า ตะบึง
เนี่ยตรงนี้สวยอ่ะ
ตาเสา ตำบล ตาเสา เราเราก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกนะ เราก็จะพาเดินทั่ว
เฮ้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีนะคะ
นิ่ม
ข้างหลังแต่เราไม่ได้ไป อันนี้เราเดินโซนข้างใน อืม สวยๆทั้งนั้นเลย นี่
มีธงด้วย
เดี๋ยว เพิ่ม เราจอดรถผิดป่ะคะ จริงๆเราต้องมาจอดรถฝั่งนี้นะ อันนี้เทศบาลเมือง เดี๋ยวแอรินจะพาทัวร์ เดี๋ยวไอรินจะพาทัวร์ เดี๋ยวจะพาไปลอดซุ้มนู่นนะคะ ชัวร์ อันนี้ตำบลอะไร
ไม่
สะพานสั้น สวยสวย นี่เดินนำไปแล้วนะคะ เป็นการ อืม ออกกำลังกาย ไปในตัวนั่นเอง
จะพามันให้เราสามารถเป็น
อืม
ใส่เป็นภูเขา สแกนโค เพื่อนดูสแกนโพ
ไม่ไม่อันนี้ อันนี้ชุมเห็ด ไหนสแกผง ให้ดินไม่รอแม่เลย ดู <laughs> จะเธอจะรีบไปไหนอะลิน ศิราชัย นี่นะคะ หน่อของ อ่า ไอรินบอกมานี่นะคะ ไอรินพา ใจเย็นใจเย็น ลินยิงลิน เฮ้ย อันนี้เหมือนเราทำเลย แต่เราทำสวยกว่านี้นะ โห ถ้าเจอดอกแม่แล้ว อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้แค่หกเอง เจอของแม่แล้วแม่จะสวยกว่านี้ นี่ เขาเรียกอะไรคะ อันนี้เขาเรียกตุงนพเก้า อ่า อันนี้บอกสวยนะคะ
ยังมีว่าวติด
อืม มีว่าวอยู่ข้างบน
แม่ไปดูอีกแม่ไปดูอีก แม่ไปดูอีกมุมหนึ่ง ไปอย่าเพิ่ง
เอาให้เห็นเห็นเยอะๆ